มีคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องทุจริตเราจะเอาระบบดิจิทัลมาใช้ให้มากขึ้นเพื่อลดการทุจริตประพฤติมิชอบ
สิ่งที่จะยืนยันกับรัฐสภาแห่งนี้ได้ว่า ไม่มี เทคโนโลยีใดซึ่งจะมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ เท่ากับเทคโนโลยีบล็อกเชนในปัจจุบันนะครับ
เรื่อง สี่ กิโลเมตรของ Digital Wallet เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดและดำเนินงานให้เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งตามคำแนะนำ
เราจะไม่มีการแตะต้องทรัพย์สมบัติของชาติไม่ว่าจะเป็นกองทุนวายุภักษ์ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการและเราจะไม่มีกระบวนการที่เข้าไปแตะต้องมันและเราไม่ได้เริ่มแม้แต่จะคิด Digital Wallet ไม่มีการ เลือกปฏิบัตินะครับเราไม่ได้เลือกว่าสุดท้ายแล้วทุนใหญ่หรือว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อจะไม่สามารถเข้าโครงการได้อันนี้ด้วยความเคารพมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนและเราต้องให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผ่านไปยังสมาชิกรัฐสภา ผมนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณทุกความเห็นที่ให้ความแนะนำ ที่สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกผู้แทนราษฎรได้มอบให้กับรัฐบาลในวันนี้ ในการดำเนินนโยบายรัฐบาลจะยึดโยงกับประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง และประชาชนของรัฐบาลนี้ครอบคลุมคนทุกกลุ่มคนทั้งคนเมืองคนต่างจังหวัดคนทุกฐานะภาคเอกชนข้าราชการอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ข้อแรกนะครับ ผมขอชี้แจงให้ชัดเจนในเรื่องนโยบายของการปรับแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าเราจะไม่แก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองว่าด้วยเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งจะดำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เรื่องการพักหนี้ ของเกษตรกร ท่านทราบไหมครับว่า เก้า ปีที่ผ่านมา มีการพักหนี้ไปแล้วกี่หน สิบสาม หนครับ ถูกต้องครับ ที่ทุกท่าน concern ว่าการพักหนี้ไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นเราตระหนักดีในเรื่องนี้ เราจึงมีมาตรการหลายอย่าง เพื่อเพิ่มรายได้ เช่นการทำให้รายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นสามเท่า ภายในเวลาสี่ปีด้วยการใช้การตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ควบคู่ไปกับการพักหนี้เพื่อทำให้เกษตรกรหายใจได้ลืมตาอ้าปากได้ เป็นช่วงที่เขา ฟื้นฟูตัวเอง ทำให้เขามีกำลังใจ ในการที่จะกลับมาแก้ไขปัญหาประกอบอาชีพอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ซึ่งเราว่าการพักหนี้หนนี้ จะทำประโยชน์มากกว่าการพักหนี้ที่เกิดขึ้นมาในอดีตเก้าปีที่ผ่านมา เรื่อง สี่ กิโลเมตรของ Digital Wallet เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราตระหนักดีครับ ว่าในชนบท อาจจะมีร้านค้า ไม่เพียงพอ เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดและดำเนินงานให้เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งตามคำแนะนำ ของท่านสมาชิก เรื่องระยะเวลาในการใช้ หก เดือน เรื่องนี้จำเป็นครับ เราต้องการให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงระยะสั้น เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการใช้เงินจำนวนนี้ เป็นมีเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างมาก มีบางคนบอกว่า อยากให้ยกเลิกการ ใช้รัศมี สี่ กิโลเมตร ผมเรียนอย่างนี้ครับ เศรษฐกิจภูมิภาคต้องการการกระตุ้น ถ้าเกิดคนที่มี ถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดใดก็ควรกลับไปใช้ที่นั่น มีเวลา หก เดือนครับ กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องทำให้สถาบันครอบครัวแข็งแกร่งขึ้นก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่อง สี่ ตารางกิโลเมตรตามบัตรประชาชนก็ขอคงไว้ยกเว้นแต่ว่าบางจังหวัดหรือบางเขตอาจจะต้องมีการขยาย อย่างที่ผมเรียนไปในเบื้องต้นว่าอาจจะขอดูอีกทีหนึ่ง เราจะผลักดันให้มีการท่องเที่ยวมากขึ้น ซึ่งจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็ว ท่านคงได้อ่านแล้วว่าทาง รัฐบาลเราก็มีแผนที่จะ ทำอะไรหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ยกเว้นการขอวีซ่าเข้ามาของบางประเทศซึ่งกำลังดำเนินงานอยู่ การท่องเที่ยว จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเพื่อนำเงินเข้ามาในประเทศ ทำให้ภาคท่องเที่ยวของเราเติบโตอีกครั้งตั้งเป้าสร้างเงินรายได้ประมาณสามล้านล้านบาทต่อปี มีคำถามมาเยอะครับสำหรับค่าแรงขั้นต่ำ ก็สมควรได้รับการปรับโดยเร็วที่สุด และเราตั้งเป้าหมายว่า เราจะทำให้เศรษฐกิจโตเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด สี่ ปีซึ่งจะทำให้ค่าแรงขึ้นไปได้ถึงหกร้อยบาทต่อวันปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ค่าพลังงาน เป็นเรื่องที่พี่น้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งครับ เป็นเรื่องที่เราตระหนักดีว่า เรื่องการลดค่าใช้จ่ายของพลังงานเป็นเรื่องสำคัญ เราก็มั่นใจว่าเราสามารถทำให้ค่าพลังงานต่ำลงอย่างมีนัยยะได้ เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีจะมาช่วยกันตอบในส่วนนี้ มีคำถามมาเกี่ยวกับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ยังคงมีอยู่ครับ เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เช่นที่ดินต่างๆ ที่จะต้องจัดสรรเพื่อให้ประชาชนสามารถไปสร้างประโยชน์ทำมาหากินได้ ซึ่งจะต้องดูทั้งที่ดินสปก.หรือที่ดินของหน่วยงานราชการอื่นๆผ่านรูปแบบที่เหมาะสม ทำให้พี่น้องมีที่ดินทำกินอย่างมีศักดิ์ศรี ท่านสมาชิกทรงเกียรติได้กรุณา ยกประเด็น หนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องน้ำใน อี อี ซี เป็นหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้วครับ ที่จะต้องดูแลอย่างเหมาะสมทุกมิติ การบริหารจัดการเรื่องน้ำ ให้มีความเหมาะสม ระหว่างภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม การอุปโภคบริโภค และ เมนเทนไว้ซึ่งความสมดุลของระบบนิเวศ การแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอนครับ อีกห้าเดือนก็จะเป็นเข้าสู่ช่วงวิกฤตอีกแล้วในที่ จังหวัดภาคเหนือ เราจะเริ่มทำโดยเร็วครับ เพื่อให้เกิดผลได้ภายในต้นปี ดำเนินการส่วนที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนแยะ แล้วเรื่องอื่นก็ค่อยๆพัฒนากันไปตามขีดจำกัดของงบประมาณที่สามารถทำได้ ขอเน้นย้ำอีกทีครับมีคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องทุจริต รัฐบาลให้ความสำคัญกับความโปร่งใส เราจะเอาระบบดิจิทัลมาใช้ให้มากขึ้น เพื่อลดการทุจริตประพฤติมิชอบ เดี๋ยวรัฐมนตรีจะมาตอบคำถามเพิ่มเติมในบางประเด็นที่ยังไม่ได้ตอบ ผมฝากไว้แล้วกันครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านนายกครับ รัฐมนตรีขอตอบต่อครับท่านรัฐมนตรี จุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังจะขอตอบเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง จะมาขออนุญาตท่านประธานและที่ประชุมในการตอบประเด็นซึ่งมีการซักถามกันในหลายวาระในวันนี้โดยเฉพาะในเรื่องของ Digital Wallet นะครับซึ่งเป็นนโยบายธงหลักนโยบายหนึ่งของรัฐบาลชุดปัจจุบันผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกครับในประเด็นแรกเลยนั้นเนี่ยผมมีความจำเป็นจะต้องยืนยันในหลักคิด ในกรอบคิดของตัวนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ให้กับพี่น้องประชาชน ในหลักคิดของมันนั้นเนี่ยนะครับต้องเรียนด้วยความเคารพว่าไม่ใช่เรื่องของกระบวนการได้มาซึ่งคะแนนเสียงระหว่างการเลือกตั้ง แต่เราเนี่ยได้เห็นแล้วว่า สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีนโยบายสักนโยบายหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก ซึ่งโครงการ Digital Wallet นั้นเนี่ยหลักคิดสำคัญก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจไปที่ชุมชนทั่วทุกภูมิภาค ด้วยกลไกที่ใช้บล็อกเชนซึ่งจะสามารถทำให้เราเขียน contract ของบล็อกเชนเพื่อที่จะกำหนดกรอบในการที่จะสามารถใช้จ่ายเงินที่อยู่ในกระเป๋าดิจิทัลได้เพราะฉะนั้นหลักคิดของนโยบายนี้ในประเด็นแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ในจุดใดของประเทศก็ตาม หลักคิดที่สองของนโยบายนี้ต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกว่าเป็นหลักคิดในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ของเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศไทยเพื่อที่ให้ประชาชนคนไทยทุกคนนั้น ในอนาคตจะสามารถได้มีกระเป๋าเงินอยู่สองกระเป๋าครับ หนึ่งคือกระเป๋าเงินสดที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน สองคือกระเป๋าเงินดิจิทัลซึ่งจะสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานนี้รองรับจนกระทั่งประเทศไทยเนี่ยสามารถเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกได้ เป็นโอกาสซึ่งกำลังจะมาถึงและเราจะต้องคว้าให้ได้ผ่านโครงการนี้ ประเด็นที่สองครับแหล่งที่มาของงบประมาณผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกว่ามีประเด็นที่ได้พูดคุยกันอย่างหลากหลายซึ่งผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกได้มีความ ระมัดระวังครับในการอภิปรายแล้วก็เสนอความคิดเห็นโดยเฉพาะในเรื่องการชี้นำสังคมในเรื่องแหล่งที่มาของรายได้นะครับเพราะกระบวนการที่เราอภิปรายในสภาเนี่ยเป็นที่เปิดเผยและอาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิดและก็กระทบกับความน่าเชื่อถือรวมถึงความเชื่อมั่นของประเทศไทยในเรื่องของกรอบวินัยทางการเงินการคลัง แต่สำหรับรัฐบาลนั้นผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิก ผ่านท่านประธานไปว่าเรายึดมั่นในเรื่องของกรอบวินัยการเงินการคลังเป็นหลักนะครับเราจะไม่มีการแตะต้องทรัพย์สมบัติของชาติไม่ว่าจะเป็นกองทุนวายุภักษ์ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่า ตัว หรือว่าจะเป็น ในส่วนของ กองทุนประกันตนก็ตามนะครับมีการนำเสนอในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ซึ่งในส่วนเหล่านี้เรารู้ถึงวัตถุประสงค์ของตัวกองทุนของตัวเม็ดเงินนั้นดีครับและเราจะไม่มีกระบวนการที่เข้าไปแตะต้องมันและเราไม่ได้เริ่มแม้แต่จะคิด นะครับอันนี้ผมเรียนด้วยความเคารพผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับกระบวนการที่เราจะทำเนี่ยนะครับสุดท้ายมันจะมีความชัดเจนครับเราจะขอเวลาในการไปตรวจในรายละเอียดแล้วก็เดินหน้าโครงการสุดท้ายจะมีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกรอบการใช้เงินรวมถึงระยะเวลาในการดำเนินการ รวมถึงแน่นอนครับกระบวนการที่เราจะเอางบประมาณเนี่ยมาใช้คืนให้หมดในระยะเวลาที่กำหนดนะครับไม่กระทบต่อหนี้สาธารณะแน่นอนนะครับ ไม่เป็นการกู้เพิ่มและยึดหลักกรอบวินัยทางการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดอันนี้ขอยืนยันผ่าน สภาผู้แทนรัฐสภาแห่งนี้ ประเด็นต่อมาครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจของ Digital Wallet เนี่ยนะครับก็มีประเด็นที่สอบถามกันมามากซึ่งเมื่อสักครู่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กราบเรียนต่อที่ประชุมเช่นเรื่องของกรอบระยะระยะทางนะครับสี่กิโลเมตรกรอบระยะเวลาซึ่งพวกเราต้องเรียนด้วยความเคารพครับขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการรับฟังความคิดเห็นนะครับมีข้อเสนอมามากมายครับจากภาคประชาชนรวมถึงสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ซึ่งต้องกราบขอบพระคุณนะครับเราก็จะเก็บเอาข้อเสนอแนะข้อแนะนำเหล่านั้นเนี่ยไปพิจารณาในภาพรวมเพื่อที่จะ แน่นอนครับหาหนทางที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับกระบวนการใช้เม็ดเงินผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะครับ สุดท้ายข้อสรุปจะเป็นเช่นไรไม่ว่าจะเป็นสี่กิโลเมตรจะเป็นแปดกิโลเมตรหรือจะเป็นกรอบลักษณะใดเนี่ยนะครับเม็ดเงินทั้งหมดจะถึงมือพี่น้องประชาชนและเกิดประโยชน์สูงสุดในการที่เราตั้งเป้าหมายหลักคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเด็นต่อมาครับในเรื่องของ ในเรื่องของ การเอื้อทุนใหญ่รวมถึงการดำเนินการซึ่งอาจจะเกิดราคาที่ไม่เป็นธรรมนะครับเรารับฟังด้วยความ ระลึกถึงความหวังดีของท่านครับแต่โดยหลักคิดแล้วต้องกราบเรียนว่ารัฐบาลเราไม่ได้มองพี่น้องประชาชนเป็นผู้ร้ายนะครับเราคิดว่าพี่น้องประชาชนส่วนมากเนี่ยเมื่อได้เงินไปแล้วจะสามารถจัดสรรการใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์โดยหลักคิดนี้เนี่ยนะครับจะประกอบกับนโยบายมากมายของภาครัฐไม่ว่าจะผ่านองค์กรใดๆหรือว่าผ่านหน่วยงานของรัฐใดๆซึ่งประกอบกันเข้าแล้วเนี่ยนะครับกลไกการใช้เงินเม็ดเม็ดเงินจาก Digital Wallet เรามีความเชื่อมั่นครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยหนึ่งคือใช้ในการบริโภคที่เป็นประโยชน์สองใช้ในการบริโภคซึ่งจะหมุนเวียนอยู่ในชุมชนของตนเพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนในบ้านของของพี่น้องประชาชนเองเนี่ย เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนให้ได้มากที่สุด และที่สำคัญครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ เงินเม็ดเงินเนี่ยสุดท้ายจะไหลไปรวมอยู่ที่ทุนใหญ่มีการพูดคุยนะครับต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับ โครงการ เติมเงินผ่าน Digital Wallet ไม่มีการ เลือกปฏิบัตินะครับเราไม่ได้เลือกว่าสุดท้ายแล้วทุนใหญ่หรือว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อจะไม่สามารถเข้าโครงการได้อันนี้ด้วยความเคารพมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนและเราต้องให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในการที่จะเลือก กิจกรรมที่เขาจะทำแต่แน่นอนครับรัฐก็จะมีนโยบายมีโครงการที่จะประกอบกันเข้าเพื่อที่จะจูงใจให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถใช้เม็ดเงินนี้อย่างเป็นประโยชน์ขณะนี้มีการรวมกลุ่มกันของพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดจำนวนมากครับในลักษณะของการเข้ากลุ่มกันเพื่อที่จะนำเม็ดเงินนี้หนึ่งไปต่อยอดอาชีพ สองไปรวมกลุ่มเพื่อ จัดกิจกรรมที่จะสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน นะครับเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแนวความคิดของพี่น้องประชาชนซึ่งต้องเรียนด้วยความเคารพครับ ล้ำหน้าไปกว่าพวกเราที่นั่งกันอยู่ในที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ด้วยซ้ำ นโยบายนี้เมื่อลงไปแล้วพี่น้องประชาชนจะสามารถแตกยอดความคิด รองรับกับเม็ดเงินที่ลงไปเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรามองภาพได้เห็นถึงแม้กระทั่งว่าการรวมกลุ่มกัน เพื่อซื้อปัจจัยการผลิต ซึ่งมีต้นทุนสูง และจะเกิดประโยชน์กับการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในชุมชนในการประกอบอาชีพในการประกอบเอ่อสร้างรายได้ใหม่ๆ และสุดท้ายเนี่ย จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นการแชร์ริ่งของสินทรัพย์ นะครับการแชร์ริ่งก็คือการแชร์ของสินทรัพย์เช่นเรื่องของเครื่องจักรการเกษตรขนาดใหญ่อะไรต่างๆนะครับ ต้องให้ความมั่นใจ กับรัฐสภาแห่งนี้ครับว่ารัฐบาลเชื่อมั่นในพี่น้องประชาชนว่าเขาจะสามารถตัดสินใจได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุดและจะสามารถนำเม็ดเงินนี้ไปทำประโยชน์ให้กับชุมชนของตนกับพี่น้องประชาชนเองนะครับทุกบาททุกสตางค์ด้วยความที่เป็นระบบบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีในพื้นฐานนะครับสิ่งที่จะยืนยันกับรัฐสภาแห่งนี้ได้ว่า ไม่มี เทคโนโลยีใดซึ่งจะมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ เท่ากับเทคโนโลยีบล็อกเชนในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันกับพี่น้องทุกท่านกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านว่านโยบายนี้จะเกิดประโยชน์และตรวจสอบได้ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับขอบพระคุณครับ